อันนี้ตาสีเลยนะ
แดงเอ้ยส้มสีส้ม
ส้ม ส้ม มีแต่แดงอะ
อันนั้นเออใช่อันนั้นแหละ
อ่ะคนนี้ตาสีฟ้าวะ ใช่ไหมฟ้า เฮ้ยใครมาเคาะประตู ใครมาเคาะประตู
เจ้าตัวไม่พอใจแหละ
ไม่เห็นสวยเลย กดไปดูดิ อะไรนี่เธออันนี้ไม่ใช่เธอเลลินอันนี้ไม่ใช่คนคนนี้ไม่ได้ชื่อเลลินคนนี้ชื่อเลลุง คนนี้ชื่อเลลุงเธอ
ตาหนูสีแดง
เธอคนนี้ชื่อเลลุง
ตาหนู
ไม่เป็นไรนะลินเดี๋ยวไว้พี่เล่นนะพี่สร้างแบบว่าสวยๆให้เลยนะโอนะ
ลาฟี่ถ้าฉันได้เล่นเดอะซิมนะเธอตายแน่
เฮ้ยเอาหมวกออกไอ้บ้า โอเค
เธอจำไม่ได้อ่ะผมสั้นกว่านี้
เราจะได้นอนด้วยกันได้ถูกต้อง มันไม่มีแล้วอ่ะเอานี่เหรอนี่เหรอเนี่ย ทุกคนคะตอนนี้ก็คือลาฟี่ไม่ได้จับเมาส์อยู่นะคะมีคนแยกแต่นี่ไม่ใช่เธอไงคนนี้ชื่อเลลุงบอกกี่รอบแล้วเนี่ย คนนี้ไม่ใช่เธอฉันไม่ได้ทำบ้านอีเซไก พอเดี๋ยวไม่ได้เริ่มเล่นสักทีทำตัวละครไป3 ชั่วโมง
เดี๋ยวนะ
อะไรอ่ะ
โอ๊ยมาทำไม
พี่เธอโดนจับกินแน่
มาทำไมมัน
ไม่อ่ะเธอทำอะไรฉันน่ะ
ไม่ใช่ ไม่ได้ทำก็บอกว่าไม่ได้ทำพวกเธอฉัน สร้างครอบครัวของฉันเองไม่เกี่ยวกับพวกเธอเลย
ทำไมเสียงมีพิรุธอย่างนั้นล่ะ
เอาล่ะ เอาล่ะ
ไหนหัวฟ้าไหน
ไม่แต่มันไม่ใช่เธอไงนี่ก็ไม่ใช่ใครทั้งนั้นนี่เป็นใครไม่รู้
แต่ว่า
เนี่ย
อันนี้คือ
โคนัน
โคนัน
โอเคไม่ใช่โคนันจังเหรอ
ไม่ใช่ก็บอกอยู่ว่าฉันน่ะไม่ทำใครในอีเซไกฉันน่ะไอ้นั่นเลย โอเคไม่ต้องมี last name ไหม อันนี้ เจลลี่ เจลโล่แล้วกันเจลโล่ เจลโล่
โดนจับ
ไอ้นี่มันสวยอ่ะ
อีกนิดเดียว เอาเจโรได้นะอันไหนตัวเธออะ
อยู่ที่บ้านแล้วเขาลืมสร้างตอนแรก
ที่บ้านอ่ะขอโทษนะ
อ๋อ
น่ะ
เฮ้ยทำไม
เสียดายยังไม่ทันเห็น
อันนี้ธงสวย
เดี๋ยว
โอเคพอใจแล้วฉันพอใจแล้วล่ะ อันนี้ชื่อ มิวซีโร่ ทุกคนย้ำอีกครั้งนะคะบ้านลาฟี่ไม่ทำใครในบ้านอิเซไกเลยนะคะ รีบเปลี่ยนก่อน เลลุง เลลุง save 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 อะไร
ลาฟี่เธอตายแน่
โอเคโอเคอ่ะแอดเป็นอ่ะ family ดีกว่า family
จะเห็นพลังงานไหม
family
ลาฟี่หันมาดูขวานแล้วหันมาดูขวาน
random ไม่
ขวานที่อยู่บนหัวลาฟี่
ไม่ก็บอกอยู่ว่านี่ไม่ใช่ตัวเธอ เอ้ยแต่ฉันก็อยากให้เลลุงกับโคนันเป็นนักร้องถ้ามันเถอะกดไปหมด
ใครนะใครนะ
เลลุงกับโคนัน
อ๋อ
โอ้โหทุกคนมันต้องใส่ทุกอย่างเลยโอ้ my god โคนัน โคนันนามสกุล โคนัน the movie
ไอ้ลูกกระว่าหรือเปล่าไอ้ลูกกระว่าหรือเปล่า
อะไรเจนโล เรียบร้อย โอเค ไม่อันนี้ต้องชื่อ ลาฟี่แฟมิลี่
あなたが汚して濡らして傷つけてダメにしてしまった私を最後まで愛せなくても構わない。